นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
เอานะตั้งใจฟังสักนิดนะ หลักนี่หลักของพุทธศาสนานะ คือคำสั่งสอนนะ ซึ่งพอคำสั่งสอนเนี่ยพุทธเจ้าก็พยายามรวบรวม ให้มันรวบรัดแล้วให้มันเข้าถึงชาวบ้านได้ง่ายนะ ในหลักของจะปัจฉิมโอวาทเนี่ยในโอวาทปาติโมกข์เนี่ยนะ ภาพรวมนะพุทธเจ้าแสดงธรรมไว้ภาพรวมนะ เช่นว่าไม่ทำกรรมชั่วทำกรรมดี ทำจิตให้เป็นกุศลเนี่ยนะ คำว่าไม่ทำกรรมชั่วมันแยกกันเสียมันก็ค่อยๆขยายกว้างขึ้นนะ ถ้าเราเอา คำจำกัดความคำว่า ไม่ทำกรรมชั่วเนี่ยนะ แยกว่าไม้อาการของกายก่อนนะ ในหลักของศีลเนี่ยนะ ฆ่าสัตว์เนี่ยเบียดเบียนทำให้สัตว์อื่นเดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องของกาย ถ้าใจคำว่าผูกพันจะคิดจะฆ่า โดยอำนาจของความโกรธฆ่าโดยอำนาจของ ความพยาบาทหรือว่าโดยอำนาจของการสูญเสียหรือว่า นั่นแหละคือกรรมที่เกิดจากกายกับใจนะ ซึ่งพอเราวิเคราะห์แล้วนะในหลักธรรมเบื้องต้นเนี่ย เราก็จะเห็นที่มาของมันได้ แต่กับประโยชน์ของมันได้ การไม่ล่วงละเมิดนะพุทธเจ้าวางหลักของศีลเนี่ยเพื่อควบคุม เรียกว่าเบสิกกันคุณสมบัติเบื้องต้นพื้นฐานของความเป็นคนเนี่ย ถ้าเราทำหลายห้าข้อนี้แล้วนี่ โอกาสที่เราจะเสื่อมเลิกไปสู่ความวิบัติเนี่ยแทบจะไม่มี ถึงปัจจุบันคนบอกเราพูดถึงเรื่องศีลเนี่ยกลายเป็นเรื่องข้อห้ามไม่เป็นใช่เรื่องของการเรียนรู้หรือในการที่จะทำความเข้าใจ ฉะนั้นฆ่าสัตว์เนี่ยต้องมีการฆ่า เราเคยบกพร่องเรื่องการฆ่า ซึ่งการฆ่าเนี่ยมันสามารถจะสอนเราได้เช่นนั้น เราลองปฏิใจได้ที่เราฆ่าเนี่ยด้วยความสนุกสนานมาด้วยความเอาเป็นอาหารมา เพลิดเพลินมา รักมันก็ทำให้ชีวิตผู้อื่นตกลวงแล้วกัน เป็นการเบียดเบียนชีวิตสัตว์อื่น ถ้าเราเห็นประโยชน์แบบนี้นะ ถึงเมตตาได้นะความสงสารชีวิตผู้อื่นเกิดขึ้นทีหลังขึ้นมา เราถึงจะออกจากวังวนของการฆ่าได้หรือมีเหตุผลหรือมีปัญญา เข้าใจในภาวะของการฆ่าที่พระเจ้าบัญญัติไว้ได้ แต่ให้เข้าใจว่า คุณสมบัติเบื้องต้นนะ ที่จะ ปิดกั้นสิ่งที่ชั่วร้ายสิ่งที่ไม่ดีที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวเราได้ แล้วก็ปิดกั้นสร้างกรรมไม่ดีในเบื้องต้นได้ หลักทรัพย์ก็ใกล้เคียงกัน ก็คือเป็นเหตุให้ผู้อื่นต้องเดือดร้อนนะ ข้อกาเมเนี่ยข้อที่3นะกาเม มันก็เขาบอกคนเนี่ยนะมัน กามมาเป็นแดนเกิดนะกามเนี่ยเป็นตัวรอยรัดสัตว์วายเป็นเหตุให้เกิดได้ ลึกที่สุดคือกาม แต่พุทธเจ้าบัญญัติกามเบื้องต้นวายเนี่ยไม่ระคุพิษในกามลูกเขาพวกเขาเมียเขาอะไรแบบนั้นนะ แต่จริงกามละเอียดเพราะนั้นนะแต่ในเบื้องต้นเนี่ยควบคุมไม่ได้เนี่ยคน เราไม่ทำกรรมพวกนี้ได้เพราะเราเห็นโทษแล้วก็ ในเรื่องของสิกขาบทที่เกี่ยวกับข้อห้ามไงไม่ต้องมีคำอธิบายกันไหนก็ห้าม คนไทยจะคุ้นเคยเพราะว่าพุทธศาสนาทุกศาสนาเลยให้ความสำคัญกับเรื่องบกพร่องของเรื่องของกามเป็นหลักทางเพศ หนักบนออกศาสนาก็เห็นโทษของกามนะไม่ว่าจะเป็นอินดูพราหมณ์ ศาสนาเชนก็เหมือนกันแหละ เพียงแต่ว่าความเข้าใจ ในหลักคำสั่งสอนต่างกัน ศาสนาอื่นเขาไม่เอาการของกาย แต่พุทธศาสนาไม่เอาการของจิตนะ ศาสนาจีนเนี่ยเขาคิดว่าความกำหนัดมาจากอวัยวะเพศ หนักว่าเขาก็จะแต่ทำปลำทรมานอวัยวะเพศตั้งแต่เด็กๆแต่ของเราเนี่ยมันยัดแรงกรรม มันเกิดจิตใจไง ถ้าเวลาพิสูจน์มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ก็เราทุกข์นะ แต่ของเขาก็ไม่ใช่ไม่ทุกข์ ข้อวัดไหนก็แล้วแต่ที่มันเรื่องโดยการทรมานกายหรือมันเรื่องเป็นการแสดงออกเรื่องของกาย จะเป็นสิ่งผู้ศรัทธาได้ ผู้สร้างศรัทธาได้สร้างความเชื่อในสังคมได้ มันหนักบทเช่นเขาไม่หนุ่งผ้าปีนึงเขาจะ โกนหัวเขาโกนนะของเขาก็จะเมื่อเราก็จะดึงทีละเส้นจนหมดหัวนะลูกศิษย์ก็มาดึงทีละเส้น เวลาเขากินข้าวกินน้ำก็เขาไม่ให้กำมือแล้วว่าเขาก็กินแบบม้าไงใช้ลิ้นเลีย ไม่นุ่งผ้าไม่ไหนมีแส้อันไม่ปัดยุง ถ้าเราคิดว่าความเพียรนะ ความตั้งใจความมุ่งมั่นเนี่ยของเรานักบวชเราเนี่ยสบายนักบวชพุทธเนี่ย อย่างปัจจุบันเราแต่จะไม่มีหลักของการทำตัวเองให้วิกฤตขึ้นเนี่ย มีแต่ในหลักธุดงค์มีแต่แหล่พระปฏิบัติที่เข้าไปเลือกทำกันเองนะแต่ทางกรมส่วนใหญ่ก็ไม่ได้รับรู้ แต่ศาสนาอื่นเขาบัญญัติในหลักคำสั่งสอนเลย ที่บัญญัติมาเลย แต่ถ้ามาเขาทำเขาก็ได้ประโยชน์นั่นก็มีแหละนะมีเรื่องของกายเนี่ย ก็มีประโยชน์ที่เราเนี่ยพุทธศาสนาเราไปถือคำสั่งสอนเนี่ยเป็นที่สุดกันเด็ก การถืออะไรที่เป็นที่สุดของคำสั่งสอนนะ มันทำให้เกิดวิวาทาได้แตกแยกได้ผมไม่รู้ใครรู้จริงไง ซึ่งพระเจ้าบัญญัติไปตั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์เนี่ยมึงจบอะไรมาก็ได้นี่ ตรงกิเลสมึงก็มาทับถมคนอื่นเนี่ยล่าสุดเนี่ยพระสิว่าไปสนุกไงมา ย้ำกัน ที่สังกันนะ ก็ไม่มีคนหรอกมีชาวพุทธเล่าเนี่ยตั้งแต่บาสกอุบาสิกาก่อนเริ่มด่าก่อนเริ่มวิจารณ์ก่อน แล้วก็พระ ก็แตกแยกกันเป็นหลายสำนักอะ พุทธวจนะก็เอาตรงนี้มาวิเคราะห์ ถึงเสียหายหายนะ กลายเป็นคนลวงโลกให้ไป แต่ผมมองอ่ะส่วนตัวผมนะ ก็วิเคราะห์ว่า โดยวัยนะเป็นไปเพื่อความสนุกสนาน วัยอันพึงมีได้ในเรื่องของความเพลิดเพลินในกามคุณนะอายุขนาดนั้นนะโดยวัย ซึ่งการยับยั้ง ไม่ใช่ว่าเราเขาเป็นพระแล้วเขาจะมีความยับยั้งเหมือนกับพระในความหมายของชาวบ้านก็คือพระอรหันต์หรือพระอริยะเนี่ย เราลืมว่าเขาเป็นพระที่เป็นสมมุติสงฆ์กัน ที่โอกาสที่เขาจะพรองกัน มันมีมาก ถึงเมื่อเขาพรองเราจำเป็นต้องเอาเขาออกไปจากศาสนา ความผิดเขาเป็นเหตุให้ต้องเคลื่อนจากพรหมจรรย์เนี่ย มันไม่ใช่เลยนะ ไม่เป็นเหตุให้เขาต้องเคลื่อนจากศาสนาได้ซึ่งตรงนี้เป็นหน้าที่ของพระเถระไง ที่จะต้องเข้าไปดูแลไง เข้าไปกวดขันเข้าไปดูแล ซึ่งศาสนาพุทธเจ้าเป็นศาสนาที่ให้โอกาสนะสร้างคนนะสร้างสิ่งที่ดีขึ้นมา เราจะคิดว่าพระคนนี้แค่ไปเล่นน้ำทะเลนะ ครั้งพุทธกาลเนี่ยพระเดินเดินไปผู้หญิงช่วยจับวานคนหญิงไป จับนมผู้หญิงอย่างมีอ่ะ ไม่เป็นที่ไหนพรหมจรรย์ต้องเคลื่อนนะ นี่ผู้ กล่าวขึ้นทำกลางสงฆ์มานี่ ภิกษุรับอย่างใดให้รับอย่างนั้นนะอย่างหนึ่ง ซึ่งความคิดเนี่ยเป็นโลกวัชชาโลกวัชชามันไม่ใช่มีอะไรปัจจุบันนี้โลกวัชชามันกวัชชาทางเพศนี่ คือเขามองพระนะเป็นเหมือนกับว่าเป็นพระอริยาไง ซึ่งคิดซะในพระต้องเดินเลย สังคมต้องมาคิดซะในพระเดินเนี่ยพระเดินตามกรอบของพระธรรมวินัยอยู่แล้ว ซึ่งพอเราถือโลกวัชชาถือชาวบ้านเป็นใหญ่ พระผู้ใหญ่ถือชาวบ้านเป็นใหญ่ ซึ่ง ภิกษุที่ข้ามาในทัศนะก็เลี้ยงชีวิตยากขึ้นในโชคตรวจสอบมาขึ้นเนี่ยไม่ใช่โชคตรวจสอบอะไร สังคมอ่ะมันขาดหวังกับองค์กรพระสงฆ์มานานนะ ซึ่งเวลาเปลี่ยนการมันเปลี่ยนนะยุคนี้มันเปลี่ยน เรื่องการบริหารคณะสงฆ์หรือชาวบ้านนะไม่ถึงอุบาสกอุบาสิกาก็ต้องตรวจสอบในสิ่งที่ตัวเองทำได้ไม่ใช่รู้อำนาจ พระพิษไปแจ้งคณะสงฆ์คณะสงฆ์ก็เรียกไปประชุม มาตักเตือนมาขีดเส้นในพระต้องเดินมานี่นี่ถูกต้องตามพระธรรมวินัย แต่ถ้าซื้อมาตัดสินกันเนี่ยเอาคนออกทีวีไปนี่สักช่องนึงถึงมาตัดสินไหวบ้านนี่ต้องซึกเลยนะ เขตมันไปอาบน้ำทะเลนี่เห็นไหม ผมไม่เห็นด้วย เพราะว่าพระมหาจันทร์มันมีขามากว่านั้นนะ แต่คนนี้บวชแต่เป็นเณรนะ บวชแต่เป็นเณรนะบวชไล่ปีมากันนะ บวชแต่เป็นเณรนะ แต่เขาอยู่ในสังคมที่เป็นสังคมเมือง จึงสังคมส่วนตัวเขากับบริโภคเรื่องของกามคุณห้ามากเกินเหตุ จนไม่มีพื้นที่ของธรรมอยู่ในจิตใจ เห็นอะไรก็เป็นเหมือนกับชาวบ้านเห็นไหมเนี่ย ขาดการยับยั้งเนี่ยนะภูมิในข้างในไม่มี ถึงแสดงพฤติกรรมที่น่าละอายออกมาที่ว่าบัณฑิตเขาตีเตียนได้แล้วนะ แต่ถ้าว่าโดยความเป็นจริงโดยความถูกต้องที่สุดผมว่าพรหมจรรย์และมีค่ามากว่า มันความผิดกันไปไม่เป็นที่อะไรเขาต้องเคลื่อนจากความเป็นนักบวชนะ แต่กระแส สังคมอะไรป่าผู้ใหญ่อะไรแบบจังหวัดตรังเจ้าคณะคนตายนะอยู่จังหวัดตรังจำไว้นะคนตายเยอะที่สุดในภาคใต้ วัดกระพังสุรินทร์ เป็นสมเด็จเลย องค์แรกที่อยู่ในจังหวัดกันนะ มันกันน่าคิดนะสังคมเรามอง ในเรื่องของพรหมจรรย์ กับความผิดในพรหมจรรย์เนี่ย ซึ่งสังคมที่เต็มไปด้วย บริบทที่มันสุดโต่ง แล้วถ้าพระทำผิดทันทีในขณะที่พระที่ว่าเขาผิดหมายว่านี่ จึงเอาสุขไว้ใต้พรหมมันไม่ได้มาขีคลายไม่ได้มาแก้ไขหรือไม่ได้มา ตัดสินเนี่ยมันถูกต้องตามธรรมวินัยมันหมาเกินไปนะการสื่อขายตำแหน่งขนาดสงฆ์จนขนาดสงฆ์เนี่ย มันกับมาลาวทางเค้งไงมัน ระบบเส้นซ้ายระบบการสื่อเนี่ยระบบฝักพวกเนี่ย ซึ่งเราอยู่องค์กรที่พระมันเป็นองค์กรที่มัน เป็นท่านันดอนเนี่ย ถึงถ้าองค์กรสงฆ์ยังมีการสื่อขายตำแหน่งกันได้หรือมีการคว้าคว้างกันได้เนี่ย ซึ่งการคว้าคว้างในหมู่พระสงฆ์ผู้ใหญ่เนี่ยมันง่ายว่าชาวบ้านนะข้าราชการไปคว้ากันลาวอ่ะ พอแล้วแต่เขาโตมาด้วยกันเนี่ย สัจจาเขามีเนี่ยก็รักษาศาสนาสังคมที่เขาอยู่นะ การเอื้อเฟื้อกันเนี่ย พอพระมันได้มีตำแหน่งไม่ได้มีเงินเดือนมากมายเหมือนชาวบ้านไม่ได้คอร์รัปชันอะไรเนี่ย ระบบฝักบัวกับระบบอุปถัมภ์มันก็มีมากในหมู่พระเนาะ ซึ่งมันก็ปกติในเรื่องของสังคมไทยอ่ะสังคมเรามันสังคมตรงนี้อยู่แล้วเอื้อเฟื้ออยู่แล้ว แต่พอมันเกิดขึ้นกับคณะสงฆ์เกิดขึ้นกับองค์กรที่ว่าเกิดขึ้นในความถูกต้องตรงถูกต้องที่สุด คือผิดไม่ได้เลย ถึงบอกองค์กรมัน ไม่มีประสิทธิภาพอะไรเนี่ย พระมันก็เคว้งคว้างไง ระบบการบริหารคณะสงฆ์มันผิด ให้อำนาจบุคคลแยกซอยซึ่งไม่เข้าถึงชุมชนไม่ได้เข้าถึงท้องถิ่นจริงๆ ซึ่งสังคมไปยัดเยียดว่าพระที่ดีต้องเรียนหนังสือ ซึ่งแต่พระไปเรียนหนังสือกันเราเห็นตัวอย่างเนี่ยศรีลังกานะมันเสื่อมไปแล้วนะ ปัจจุบันศรีลังกาก็เอาไปจากไทยหลาการเรียนหนังสือลาวเขมรก็เรียนหนังสือมันไทยเนี่ย ซึ่งทุกคนไปเรียนหนังสือซึ่งก็มันมีผลต่อเป็นบุตรทางการศึกษาไง พอเป็นมีบุตรทางการศึกษาซึ่งมัน ไปทำงานทางโลกได้นะไม่เอาภูมิธรรมมา ไปเอาภูมิของสัญญามาตัดสินกัน ซึ่งว่าภูมิของสัญญาตัดสินมันมีคนที่ความจำดีมันมีผู้ที่มีชั้นฐานผู้ที่ความจำดีเหมือนกัน แต่โอกาสพิเศษขึ้นมา ถ้าเป็นกระแสเด็กบ้านนอกต้องมาบวชบวชจะได้เป็นใหญ่เป็นโต ไม่ใช่บวชเพื่อศึกษาทำบวชเพื่อเบื่อหน่ายบวชเพื่อจะให้แจ้งในเรื่องของทุกข์ ไม่ใช่ บวชเพื่อให้อยู่สบาย จึงพระผู้ใหญ่ทุกลูกฟังวันนี้แต่เด็กๆกันวันหนึ่งถึงเกิดกายกันมา มีปริญญาสูงมีการปกครองมีอำนาจมีเงิน มันทุนสำเร็จนะเหมือนกับคนจีนเอาพอจบมาจากเมืองจีนเลยแหละ มาตายเอาดาบหน้าไปเลย ทำมาหากินกัน คนจนก็ส่งโลกส่งรัฐไปอย่างซื้อกรุงเทพกันเป็นพระเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเนี่ย จึงพอมีอำนาจขึ้นมาเรียนจบขึ้นมามีตำแหน่งทางการปกครองขึ้นมา จึงสูตรเนี่ยมันจ่ายมา50 ปีอ่ะ ที่ปัจจุบันก็มาขึ้นนะเริ่มน้อยลงกันนะแต่ก็มีกลุ่มหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับ เรื่องพันนี้นะสาระในการบวชมันไม่ใช่อยู่ตรงนี้นะ ก็มีกลุ่มคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยก็ไปอยู่ตามป่ามั่งไปศึกษากรรมฐานมั่งนะ ซึ่งก็ถูกจำกัดสิทธิ์นะถูกจำกัดสิทธิ์นะ ถูกจำกัดสิทธิ์เป็นส่วนใหญ่นะอาศัยศรัทธาของชาวบ้านอาศัยมีภูมิรู้ ชี้แจงชาวบ้านชาวบ้านศรัทธาก็ยังพรหมจรรย์นี้อยู่ได้ เป็นประโยชน์คนอื่นได้นะ แต่พอผมได้เราฟังทุกอย่างเราว่าศาสนาพุทธเรานะถ้าเราไปเอาของเรื่องของการศึกษาหรือว่าการได้ยินได้ฟังไม่มีสิ้นสุดนะ แต่มันก็เป็นหนทางหนึ่งที่เข้ามาสู่ตัวเรานะซึ่งเราต้องวิเคราะห์ให้ดี มันมาในรูปของทัศนะแต่มันจะเป็นทัศนะทางเพศนะ ความเชื่อ ความเห็นหลังจากความเชื่อเนี่ยสำคัญ ซึ่งประกอบกับเราเองเนี่ยเป็นผู้ที่ว่าเหมือนกับว่าไม่มั่นคงในเรื่องของการเลี้ยงชีพหรือไม่มั่นคงในชีวิต แล้วก็ไม่มั่นคงในธรรมเลย อะไรมากระทบกับเขาหลากเราไปได้ทุกเรื่องเรื่องของมงคลนะ สรุปให้ฟังว่ามงคลที่ดีที่สุดที่ถูกต้องที่สุดนั่นนะ คือจาบัญญัตินั่นแหละ เรียกว่ามงคล38อย่างตรงนี้เราต้องยึด ง่ายๆไม่ขอบคนพาลแบบนี้ดูแลพ่อแม่เลี้ยงรู้พ่อแม่เมื่อแก่ชราแล้วมีกัลยาณมิตรที่ดีแล้วแบบนั้น เป็นคนมีขันติมีความซื่อตรงนะ ในอาชีพต่อตัวเองนะนั่นเป็นมงคล ซึ่งอย่าไปคิดว่าใครจะมารู้เรา อนาคตของเราไม่มีใครรู้ได้นะไม่มีใครรู้ได้นะคนน่ะพอโทษความถูกเบียดเบียนโดยความเจ็บไข้ได้ป่วยนึงโดยความชรานึงเนี่ย พอขาดความเข้าใจด้วยก็ เขาจะไปเชื่อสิ่งที่ว่า เป็นเหตุให้จิตไปก่อเกี่ยวได้ก็คือเรื่องมงคลมั้งเลยนะไปก่อ ถึงเสียเงิน ไม่มีทางแก้ได้ไหม แก้ไม่ได้ไหมนะรักของใจรักการทำงานทุกเวลานะ ไม่อยู่ในอำนาจไหม ควบคุมไม่ได้ไหมวันนึงต้องแก่วันนึงต้องแก่วันนึงต้องชราวันนึงต้องไม่บาย รักเนี่ยมันคู่กับเรานะ ถึงจะได้ เราเชื่อสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ผมกับแนวพอรับได้นะ <coughs> แต่ว่าความเห็นที่ไปเชื่อไงถึงหลังจากความเห็นนั้นมันติดตัวเรามันพาเราไปเป็นภพเป็นชาติเนี่ย ไม่รู้เท่าไรแต่เราตัวเห็นมันลาวไง ถึงชาตินี้ได้ยินได้ฟังแล้วสารัตมันเป็นไงให้เชื่อในพุทธนะให้เชื่อในรักของผู้รู้ให้เชื่อในรักของกรรม กรรมแปลว่าการกระทำนะ ไม่ใช่ไม่ดีนะ มีทางดีมีทางไม่ดีให้ละเอียดก็คือกรรมทางกายกรรมทางวาจากรรมทางใจ ซึ่งแหล่ กรรมทางกายที่ดีกับที่ไม่ดี เห็นเนี่ยซึ่งดำริในกรรมทางกายที่ดี กับไม่ดีแล้วนะผลที่เกิดจาก กรรมทางกายที่ดีกับไม่ดี มันอยู่ในใจเราอ่ะ ห้าชั้นฐานในของกายให้เจอ กายกับบริสุทธิ์ได้ ผมถึงไม่ใช่คำว่าบริสุทธิ์ว่าจะบริสุทธิ์เรื่องมันเป็นเรื่องของมิตินี่ไง กายก็จะอยู่ในเรียกว่าเป็นกายที่มันสุจริต แต่บทเรื่องบริสุทธิ์ไปเป็นตัวเป็นตาลาแต่เดียวนะ ภาษาในการสื่อสารในคนนั้นไม่สามารถจะผลิตภาษาของวิญญาณได้ของความรู้สึกที่แท้จริงได้หรอก ในโลกนี้ เพียงแต่เทียบเคียง ถึงพอเทียบเคียงพับมันความหมายมันเปลี่ยนง่ายมันเปลี่ยนง่ายนี่ปัจจุบันเราทุกขอบนะ คนทำบุญคอ มันก็เมื่อมันเป็นพุทธอะไร ถ่ายสุดแล้วมักว่านั่นก็อ่อนวอนเนี่ย อ่อนวอนไม่พอเราบ่งสวงบนบานกับเรามันก็พัฒนาเรื่องของความเชื่อให้ได้มาสู่ตัวแค่เรื่องทานเรื่องเดียวนี่เหมือนกันนี่ ทำเหมือนกันนี่ บางคนไหนไปทวัน บางคนไหนพวกไปมีเมียน้อยพวกลบอ่ะ บางคนก็ไปงานศพไปแทงปอกแดงให้หนา ให้ท่าน ให้ท่าน แต่ก็ยังมีผลทานก็ยังมีประโยชน์อยู่นะยังมีอานิสงส์อยู่ว่าไม่ให้เลย จึงถึงบอกว่า ให้นะแต่ว่าความเห็นน่ากลัวว่า ศาสนาเราพูดถึงเรื่องที่ทางไปสู่ความสำเร็จความถูกต้องอะสัมมาทิฏฐิพระเจ้าทิฏฐิขึ้นก่อนนะจำไว้ในมรรคมีองค์แปดนะทางมีทางเดียวก็คือเอกายมรรคเนี่ยจะไปสู่ความบริสุทธิ์ได้ มีองค์แปดอย่างอ่ะ ข้อแรกก็ขึ้นสัมมาทิฏฐิเลย ความเห็นนี่เห็นถูกอะ เราทำบุญแต่เราเห็นผิด ก็วนเวียนอยู่ในวงเวียนในบุญนั่นแหละ บุญแล้วก็ไปใช้คำรับบุญของบุญแล้วก็มาเกิดเลยนะ แต่ความเห็นมันพาเราไปพิษแล้วแล้วโอ้น่ากลัว นางไหว้ ต่อเขียมอยู่นะนางไหว้ปลวกอะไรเนี่ย มีมาแล้วพี่ครับพุทธการนะมีแล้วพี่ไม่มีไม่ใช่เรามาโง่อยู่ตรงนี้โง่มาแต่รุ่นพุทธเจ้านั่นแหละ ซึ่งการเข้าถึงเนี่ยสำคัญการเข้าถึงเหตุผลที่พุทธเจ้าแสดงแม้แต่ท่านนี่เรื่องเดียวก็ยากเลย เรื่องศีลยิ่งยากว่านี้ล่ะถ้าอธิบายไปนะยากนะคนจะรักษาอยู่ในกรอบของศีลได้นี่ซึ่งมันศีลมันทุกไปปะมันทุกใช้กันไปเลยว่าศีลต้องบริสุทธิ์นะ ไม่ขาดได้ไปเลย ภาษาชายถึงมันไม่ใช่วิธีที่จะรักษาศีลไว้ได้แล้วอะ ศีลมันจะอยู่กับตัวเราได้เราต้องเห็นวิธีของมันเลยเช่นการฆ่าเนี่ยเราจะเห็นวิธีของการฆ่า เรื่องมาของการฆ่านะ เราถึงจะเราพบตรงนั้นเราถึงจะตัดออกจากการฆ่าได้สิ้นเชิงได้ แต่ถ้าเราไม่เห็นไม่มีทางเลยนะซึ่งปัจจุบันในการสอนเรื่องศีลสอนผิด กลัวถ้ามันไม่กลัวขึ้นมามันทำไรพี่ ว่าสิ้นค่า <laughs> ไม่กลัวขึ้นมาฆ่าฆ่าไปเลยอย่าสนใจเลยนะอยู่ ไม่สร้างเหตุให้เกิดความละอายกับความเกรงกลัวนะ คำจัดกับความของศีลก็คือ ความละอายความเกรงกลัวนะ ถ้าเรามีความละอายภาษาพระเลยกิริกับอุตปานะมีความละอายกับความเกรงกลัวเนี่ยคนมันอยู่ในที่หลับถ้าเรามีความละอายเราไม่ทำไอ้สิ่งที่ชั่ว ไม่มีใครเห็นเราก็ไม่ทำนะ แต่คนที่ความละอายคนเกรงกลัวนี่ ประเมินจากกรรมที่ตัวเองทำฆ่าสัตว์เนี่ยเป็นสัตว์ใหญ่มั่งเป็นสัตว์อะไรมันก็ไม่ทำไอ้นะ อารมณ์มารวยมั่งปลาอะไรแบบนั้นก็มีมั่งแต่ว่าไม่ทำนะคนไหนมีความละอายมาทำไอ้คนเองกลัวบาปเนี่ยไม่ทำเอาตั้งใจถวายทาน <coughs> อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยัง ภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามา
โอโณชะยามะ